และในวันนี้นะคะ มหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้กลับมาเปิดการเรียนการสอนตามปกติแล้วหลังจาก
And Rangsit University has finally reopened after
ที่ต้องทนอยู่กับน้ำท่วมขัง มานานถึง 2 เดือนค่ะ แต่ว่าวันนี้
having closed
นักศึกษาเขาก็ ตื่นเต้นนะคะ
for quite a few months due to the floods,
นอกจากจะเป็นการเปิดเรียนวันแรกแต่สิ่งที่เขาตื่นเต้นก็คือต้นไม้ที่มีการ เพ้นเป็นสีต่างๆ
students say.
ค่ะ ไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะคึกคักเลยค่ะ
อื้อฮือ
นี่แหละสวยไหมล่ะคะ
They
คือต้นไม้โดนน้ำท่วมไงคะใบร่วงหมด
<chuckles> ครับ
opened the
ก็เพ้นสีซะเลย เขากลับมาเรียนกันอีกครั้งเนี่ย จากที่ก่อนหน้านี้ระดับน้ำบาง
new semester by painting trees that had already been killed
จุดในสูงเกือบ 4 เมตรนะคะ ตอนนี้น้ำก็ลดแล้ว
by the floods.
ก็ให้มีการเปิดลงทะเบียนเรียนสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้ลงทะเบียนเรียนไว้ก่อนหน้านี้ ขณะที่บางส่วนก็ยังมีการปรับปรุงซ่อมแซมตัวอาคารหรือว่า ห้องเรียนที่ได้รับผล
And the repair works are still
กระทบจากน้ำท่วม อย่างไรก็ตามค่ะศิลปะที่เกิดขึ้นบนต้นไม้ภายในมหาวิทยาลัย
ongoing in some areas that have been damaged by the water.
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ยังสร้างสีสันให้กับบรรดานักศึกษา ส่วนใหญ่บอกว่าแปลกตาดี แล้วก็ดูดีดูน่าเรียนขึ้นมากกว่าสภาพของต้นไม้ที่ตายลงจากน้ำท่วมขังมานาน
อืม คือบางทีดูแห้งๆมันก็แห้งเหี่ยว
อย่างน้อย
ก็เลยมีสีสัน
ก็ยังทำให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง การเพ้นสีต้นไม้ของมหาวิทยาลัยรังสิตนี้นะคะ จะมีไปถึงวันงานรับปริญญาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ